สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลยครับ เป็น mod ชุด Arkveld นะครับผม ก็นะครับเป็น mod ที่เผยเห็น เอ่อ <laughs> เนินเนินหน้าอกหน้าใจนะ <laughs> ก็จากปกติมันจะมีไอเกาะเกาะตรงหน้าอกเนาะ อันนี้ถ้าใส่ mod นี้ก็จะทำให้เกาะตรงหน้าอกเนาะหายไปนะฮะ แล้วก็จะเผยเห็นสัดส่วนสรีระที่ ขาวอย่างหยวกกล้วย <laughs> ก็นี่ครับผมโมเดลก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ mod ชุด Arkveld นะครับผม อ่าพอดูเด้งดึงเด้งดึงเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อันนี้มารีวิวให้ดูเนาะสำหรับ mod ชุด Arkveld เดี๋ยวไปดู เอ่อใน อะไรเนาะ อะไรนะ นี่นี่นี่ไปดูที่คราฟชุดดีกว่า ตรงเจมม่าเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะมีอยู่สอง mod นะครับสำหรับ mod ชุด Arkveld เนาะก็จะเป็นชุดนี้เนาะ นี่ชุดอันข้างล่างนะครับเนาะ แล้วก็จะมีเอ่อนี่นี่ชุดนี้เนาะอันแรกเนาะ แล้วก็ชุดบนมันจะไม่เปลี่ยนเนาะ อันนี้ก็จะเหมือนเดิมเนาะ นี่ก็ชุดนี้ประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับนี่เนาะจะเป็นชุดนี้เนาะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันเนาะก็จะเปิด เปิดด้านหน้านะหน้าอกเนาะ ก็จะมีอยู่สองชุดนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ใครชอบชุดไหนเนาะก็เลือกเอาเนาะสำหรับชุดนี้จะเป็นกระโปรงยาวเนาะ ถ้าอยากใส่กระโปรงสั้นก็จะสลับกันได้เนาะ ก็สวยสวยทั้งสองชุดเลยนะ ธีมสีขาว อันนี้บางคนอาจจะกลัวโดน โดนแบนหรือเปล่าเนาะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมจะเป็นหนูทดลองให้นะผม <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวเป็นหนูทดลองให้นะครับ อันนี้ก็ลงมาตั้งแต่วันแรกครับลง mod นะยังไม่โดนแบนครับ
豊かな時期は
<laughs> อันนี้เดี๋ยว อันนี้มันจะสีเข้มหน่อยนะพอดีพอดีเมื่อกี้โดดลงน้ำนะนี่ให้ดูรอบๆนะ
回復の方法も増えますね。
อ่า สวยเว้ย งามแท้
何が取れるかな。
โอ้เข้ากับผมทรงผมสีขาวเลย โอ้หน้าอกหน้าใจ ช่างเย้ายวนเหลือเกิน อันนี้ก็ถ้าสมมติว่าใส่ชุดนี้นะก็จะได้รับรับ buff พิเศษครับประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะทำให้ skill play ของเรา <laughs> เก่งขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <laughs> โอ้โหก็นะ ก็ถ้าไม่เห็นนมอ่ะ ก็ไม่เก่งอ่ะ <laughs> ไม่เห็นนมมันไม่มีแรงฟันนะครับผม <laughs> เดือบ <laughs> เออโอ้ยมุมนี้โคตรสวยอ่ะโอ้ โอ้โคตรดีนะครับมุมนี้ถ่ายรูปสักรูปหน่อย โอ้สวยคม ก็ถ้าใส่ชุดนี้ก็เล่นเก่งขึ้น เราจะเล่นเก่งขึ้นนะครับ skill play เราจะดีขึ้นนะครับเนาะ <laughs> เราจะตีแรงขึ้นไหมนะ ไม่ใช่สิ เราจะ <laughs> มีแรงมีแรงตีขึ้นเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าเห็นนมนะ <laughs> ไม่ไม่มีไม่มีไม่ไม่เห็นนมไม่มีแรงตีเว้ย โอ้ดูบั้นท้าย โอ้โหเอ้ย นี่ครับผม โอ้ งามแท้เว้ย อันนี้ก็ มารีวิวเนาะชุด Arkveld ซูมซูมได้แค่นี้เฮ้ย ซูมใกล้กว่านี้ไม่ได้นะ ความจริงอยากจะซูมใกล้ๆเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เออเฮอ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองท่าย่องท่าย่องนี้เอ๊ะสั่นๆนมสั่นๆเด้งๆเฮ้ย โอ้ดีดีดี อ่า โอ้โหนี่เก็บดาบท่าเก็บดาบโอ้เข้าท่าไว้เฮ้ย แหมอันนี้มันมันไม่ใช่เกมล่ามอนแล้วเนี่ยมันเป็นเกม <laughs> เป็นเกมเป็นเกมแต่งชุดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห อืมดูสิครับขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ อันนี้ผมธีมธีมชุดสีเทาเนาะ อ่าชุดสีเทาอันนี้ผมใส่ layer สีเป็นสีเทานะครับอันนี้ ก็เข้ากับผมที่ผมสีเทาๆเนาะ เข้ากับดาบด้วยเฮ้ย ดาบก็เท่เหมือนกัน อันนี้ให้ดูรอบๆอีกทีนะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้ง mod นี้นะครับเนาะ mod mod เอ่อ Arkveld นะครับผมชุด Arkveld เนาะ ก็สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับก็จะมีอยู่สอง mod เนาะอันนี้เป็น mod แรกนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น mod นี่โชว์ไอชุดไหลด้านข้างเนาะก็มีสอง mod แล้วก็ก่อนจะลง mod ทั้งสองนะทุกคนจะต้องมีนี่ครับ mod ตัวนี้กันนะ mod ตัวนี้นะ อ่าทุก mod จะต้องลง mod ตัวนี้ก่อนนะถึงจะใช้งานได้นะครับผมก็กดดาวน์โหลดไปกันนะครับทั้งสาม mod เลยเนาะ อืมอันนี้ก็ดาวน์โหลดก็ slow download ไปนะครับอันนี้ทั้งสาม mod เลยเนาะ อ่าอันนี้ที่เอ่อพอโหลดมาครบสาม mod แล้วเนาะ ก็เพื่อนๆก็ทำการแตกไฟล์ด้วยนะครับ ก็ทำการแตกไฟล์ให้ครบทั้งสาม mod เลยนะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์นี้มาเนาะทั้งสามไฟล์นี้มานะครับเนาะ ก็วิธีวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับผม ก็เข้าไปใน เอ่อเปิดไฟล์ตัวเกมของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เปิดหาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผม จัดเรียงหน้าจอให้ดีๆกันนะ ก็จะเอาเป็นสองหน้าจอนะจะได้ดูง่ายๆอ่าทีนี้ก็เปิดตัว mod เนาะ อ่าอันนี้ก็ mod แรกเนาะ อ่า mod แรกก็จะมีอยู่ไฟล์เดียวเนาะก็คัดลอกแล้วก็ วางไปเลยเนาะวางไปในเอ่อ ไฟล์ตัวเกมเลยนะครับง่ายๆเลยนะสำหรับ mod นี้นะ แล้วก็ต่อไปก็เป็น mod ชุดเนาะ mod ชุด Arkveld นะครับผม ก็นี่ครับก๊อปไฟล์ตัวนี้เนาะ Copy แล้วก็ไปวางไว้ในไฟล์ตัวเกมของเพื่อนๆได้เลยนะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะครับสำหรับลง mod พวกนี้เนาะง่ายๆก็ mod ชุดอันสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ Copy วาง แค่นี้เลยครับผม สำหรับการติดตั้ง mod ชุด Arkveld นะครับผม ที่ Sexy Lady ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้ง mod Arkveld เนาะ ก็ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ